โอเคนะครับ สวัสดีภาคเช้านะครับผมนะภาคเช้านะ ก่อนอื่นก็มาดูภาคเช้ากันก่อนเนี่ยนะครับผมนะ หกนะครับไทยเช้านะหกหกห้าหกศูนย์หกเก้านะสำหรับคุณที่จะทันนะแต่คงไม่ทันนะเผื่อลงคลิปเผื่ออะไรนะครับผม ผลเมื่อคืนนี้นะครับผมนะก็มาครึ่งใต้ครึ่งนะ ลงเยอะนะครับผมนะก็ อังกฤษดิอังกฤษอ่าไม่มีเก้านะครับผมนะมาเยอรมันศูนย์นะครับ รัสเซียไม่มีเจ็ดนะครับได้น้อยเอ็กซ์ตร้าได้ดาววีแล้วก็ตาย อ่าดาวโจนนะครับอ่ะมาดูภาคเช้าของเราดีกว่านะครับไทยเช้านะไม่น่าจะทันนะครับผมนะ จีนเช้าจีนวีเช้านะครับผมสี่สี่หนึ่งสี่สองสี่หกนะครับหนึ่งสี่หกนะครับแล้วก็จีนเช้านะครับน่าจะทันนะครับจีนเช้านะหุ้นจีนเช้านะครับสามนะครับสอง สองสามเจ็ดสามเก้าสามสองเก้าสามนะครับแล้วก็ห้างวีนะครับผมนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งหกนะครับแล้วผม แล้วก็ต่อด้วยห้างสิงเช้านะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามนะครับผมส่วนลาวทีวีไม่ได้ลงนะครับผมเอาไปสี่ตัวเช้าก็แล้วกันจีนเช้าจีนวีห้างวีห้างสิงเช้าเรื่อยๆครับผม